สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูข้างในโรงเรียนพี่จินจังนะคะ เป็นโรงเรียนมัธยมต้นของรัฐบาลนะคะ โรงเรียนใกล้บ้าน เรียนฟรี วันนี้เราก็มารับตารางเรียนนะคะ ว่าห้องเรียนเราอยู่ห้องไหน หาล็อกเกอร์ของตัวเอง แล้วก็วิธีการใช้ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์มีเยอะมากๆเลยค่ะ เด็กป หก ถึงม สอง สามชั้นเรียน มีคนละหนึ่งล็อกเกอร์ ครูญี่ปุ่นก็จะมาสอนวิธีการหมุนรหัส เสร็จแล้วก็จะมาถ่ายรูปนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ในหนังสือรุ่น หลังจากนั้นก็ให้ไปลองเดินหาห้องเรียนนะคะ ว่าห้องที่เราจะต้องเดินไปเรียนเนี่ยค่ะ อยู่ตรงไหนมุมไหนของตึก น้องที่ใส่เสื้อสีเขียวนี้เป็น volunteer นะคะ ก็เป็นเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่เนี่ยแหละค่ะ มาคอยช่วย support ผู้ปกครองว่าห้องห้องอะไรอยู่ตรงไหน ห้องนี้เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องทำแลบวิทยาศาสตร์ค่ะ จินจังจะเรียนที่นี่แค่ปีเดียวนะคะ ปีหน้าขึ้นม สาม ก็ต้องย้ายไปอยู่ high school โรงเรียนอยู่ตรงข้ามบ้านเลยค่ะ สะดวกมากๆเด็กๆทุกคนก็ต้องมาเดินวนหาห้องเรียนตัวเองนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน ห้องนี้เป็นห้องเรียนแมทส์ค่ะ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ มีตู้กดน้ำดื่มนะคะ จะดื่มตรงนี้หรือว่าจะเอากระบอกมาลองก็ได้ค่ะ มีถังขยะสะอาดเรียบร้อยค่ะ มีที่กด เอ่อ แอลกอฮอล์
I'm a co-op. We're co-op boys.
ตรงนี้เป็น cafeteria นะคะ เป็นโรงอาหารหรือลานอเนกประสงค์ เก้าอี้ที่อยู่ขวามือเนี่ยค่ะ คุณครูเขาก็จะมากางให้เด็กได้นั่งนั่งทานอาหารกัน ใครจะเอามาอาหารมาจากบ้านก็ได้นะคะ เอาเบนโตะมาจากบ้านก็ได้ หรือจะเอ่อมาทานที่นี่ก็ได้ค่ะ ก็ติดบัตรเอาวันละประมาณ สองจุดแปด เหรียญ แม่ให้เด็กๆทานที่โรงเรียนนะคะ อยากฝึกให้เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย อะไรก็ต้องทานให้ได้ เมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิซซ่า เบอร์เกอร์ มักกะโรนี สลัด อะไรประมาณนี้ค่ะพาไปดูห้องน้ำค่ะ สะอาดดีนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็มารับอุปกรณ์การเรียนค่ะ ที่เราสั่งออนไลน์ไว้มาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ある
นี่ไง
あ、あったあった。
そうそうそう。よかったじゃん。
で、
全部書いて名前。あ、名前もあるじゃん。
あ、じゃああればいいじゃん。
うん。バラバラして。
え、開けるこれ。あ、やべ。
開けるよ。ポストイット、鉛筆、消しゴム、ティッシュ、色鉛筆、ノート、ノート、ファイル、ファイル、カラーファイル。
どうやって開けんの？
ああ。
どうやって開けんのこれ。
パパไม่ได้มา
So it's not your fault that this is not working. So we need to let someone know that that combination doesn't work.
นี่เป็นห้องสมุดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ